คูณ2 17คือ17 18คือ2คูณ3คูณ3 19คือ19 20คือ2คูณ2คูณ5 21คือ3คูณ7 22คือ2คูณ11 23คือ23 24คือ2คูณ2คูณ2คูณ3 25คือ5คูณ5 26คือ2คูณ13 27คือ3คูณ3คูณ3 28คือ2คูณ2คูณ7 29คือ29 30คือ2คูณ3คูณ5 31คือ31 32คือ2คูณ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 2 33คือ3คูณ11 34คือ2คูณ17 35คือ3คูณ5คูณ7 36คือ2คูณ2คูณ3คูณ3 37คือ37 38คือ2คูณ19 39คือ3คูณ13 40คือ2คูณ2คูณ2คูณ5 41คือ41 42คือ2คูณ3คูณ7 43คือ43 44คือ2คูณ2คูณ11 45คือ3คูณ3คูณ5 46คือ2คูณ23 47คือ47 48คือ2คูณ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 3 49คือ7คูณ7 50คือ2คูณ5คูณ5
โอ้เก่งมากอันนี้ท่องหรือคิดสดครับ
ก็คิดไปด้วยนิดนึง
คิดไปด้วยโอเคเก่งมากเก่งมาก อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อโมเดลครับ
ชื่อโมเดลอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ชั้นป.5 นะครับ
โอเคเก่งมากเก่งมาก